โอเคนะมาวันนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะสำหรับเกมนี้เหรอเกม Blood and Bacon part ที่เออที่สี่ใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
เออก็แปลว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันนะก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะเออเออก็แปลว่าใน part ที่แล้วก็แบบว่าปราบไอ้บอสสองฝาแฝดนั่นใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
เออก็วันนี้ก็มายิงหมูกันต่อ ตายตาย
ยิงเลย
ตายไส้พวกเบคอนเอ้ยเชี่ย
จับโรงงานเลยจับเข้าโรงงานเลยโอ้ยผมขอโทษครับ
อืม <laughs> หมายความว่ายังไงวะ
<laughs> เอาเอาเชือดไง อร่อยเลยหมูกระทะ
อืมไอ้พวกหมูยอเอ้ย
สองคนแก่นเปล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ มึงดูดิแม่งขนาดไม่มีหัวยังกัดกูได้อะ
โอ้ยช่วยผมด้วย ช่วยช่วยผู้บ่าวคนแก่นด้วยช่วยด้วย
ไม่
โอ้ย
กูบ่าคอนแกนกูไปแล้วมาก็วันที่สามสิบสองแล้วนะก็มามาดูกันดีกว่าตัวอะไรเอ่ย อะ
ไหนดูดิเอ้าอยู่ไหน
โอ้ย
เฮ้ยมาเป็นฝูงเลย
เออมันวิ่งเป็นฝูงเลยยิงอืม
เอาดิ
ยิงอ้าวไปไหนละ
เอามัน
เอ้ยมาตัวนู้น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 
มันไปไหนอะ ไหน
นู้นนู้นเนี่ยสองตัวนี่อีกตัวเดียวเออ อีกสองตัวอยู่ไหน
อีกสองตัวอยู่ไหนอะเฮ้ยนั่นไงหมูเล็กหมูเล็กหมูน้อย
ไหน ไหนวะ อ๋อหมดแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มาแม่งวันนี้ก็ด่านมืออีกแล้วนะ
เออแบบว่ามืดจังเลยเอ้ยหมูเหล็ก
โอ้ เอ้ยโครงเหล็กแล้วเออ
หมูกระดูก เฮ้ย เฮ้ยโครงเหล็ก
ระวังโครงเหล็กนะมาโครงเหล็กรถยนต์น่ะ
เฮ้ยโครงเหล็กรถยนต์เลย
เออ
โอ้ยยิงไม่เข้า
อืมอืมอืม เชีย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 ไอหมูเหล็กเอ้ย เชียแล้วแคลเซียม เชียแล้วแคลเซียม
เฮ้ย อะไรคือการ อะไรคือการที่มันหัวขาดแล้วมันยังบินมาชนผมได้วะ
อ้าวมันโหดเชีย
ลูกโม่แม่ ลูกโม่แม่ลูกโม่แม่
เอ้ย แป๊บนึงกูกำลัง reload อยู่
นี่ไง
อืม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 ตายไปดิตายไปดิตายไปดิปัดไม่ปัดไม่ปัดไม่
อืมอืมอืม อย่าดันดิโอ้ย
เอ็ม ซี เอ ไม่ เอ็ม ซี เอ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  เอ็ม ซีเอ
นี่ไง
เอ็มซี เอ เอ็ม ซี เอ เฮ้ย เอ็ม ซี เอ ตายยากเลยอืม
อะไร เอ้ย เอ้ยจะ
อืมกูยอมสีเลยมาดิโอ้ยโคตรแข็งมาโคตรแข็ง
เอ้ย เอ้ยเขายอมสีหมูอะสีม่วง
มามาช่วยกูด้วยมันโคตรแข็ง
ไอ้โพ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 
ยอมสีมาเลยอืมตาย อิดแม่ตายเออ ซี เอเอ็ม
ยิง
ซี เอ เอ็ม ซี เอ เออตายเฮีย มาวันนี้ก็วันที่สามสิบสี่แล้วนะก็ โอ้
โอ้ย
โอ้สารพัดหมูนี่หว่าเออไอ้มาไปเปิดเครื่องไปเปิดเครื่อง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 เดี๋ยวกูเปิดเอง
เกิดดักหน้าเลย เอ้ย
อืมหมูกรอบมาแล้วโอ้ยหมูกรอบหลายตัวเลย
ไปไปไปหมูกรอบ ไม่ใช่แค่กรอบนี่ไหม้แล้วเนี่ย
อืมเอ้ยหมูกรอบพร้อมเสิร์ฟแล้วตอนนี้อืม
เดี๋ยวผมรับประทานเองครับ อย่าเพิ่งยิงนะ
เอ้ยมาดูหมูสไลด์ดิ
อย่ายิงนะไอ้หมูกรอบอะ ไหนหมูสไลด์
เฮ้ยหมูสไลด์
เอ้ยหมูสไลด์
หมูสไลด์เฮ้ยเอ้ยมามึงเห็นหมูกรอบนั่นไหม
ไหน สลามหมูกรอบเอา
ย่า ไปแล
ไป้เลย
ว มานี่ก็อีกวันหนึ่งที่เอ่อท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเลยนะ โอ้
โอ้
เฮ้ยอืมตาย
อ้าวลูกกระสุนไม่จำกัด
ยิงเลยมั้งยิงเลยมั้งลูกกระสุนไม่จำกัดอืมตายเชี่ยอืมตายซะไอ้บุก
อืม โอ้ย อย่างมันอ่ะ
อืมโอ้ปืนกูรัวไม่หยุดเลย ดีพี damage ดี พี damage อืม
เอ้ ย
อืมดี
เอ้
พี damage อืมตายอืมกักตัว
ย เอ้
กักตัวอื
ย
ม
ที่นี่ไม่เหลือที่สำหรับหมู
อืม อืมมาตลับหมูโว้ย เฮ้ยปลดล็อกอาวุธใหม่อีกแล้วอ่ะมา
เอ้ยปืนเก็บเสียง
เฮ้ยปลดล็อกปืนเก็บเสียง เฮ้ยเจ๋ง
เอาเล่นเลย
กูเอาเลยวันนี้ก็เป็นวันสดใสอีกวันหนึ่งเลยนะ
เออแบบ
โอ้
แบบว่ามันอยู่หลังคา
มึงพวกหมูขาวไหมวะ ไหนอ่ะ
ยิงเลย
อ้าวอ้าวระเบิดไปแล้วตาย
เอ้ยมันปีนหลังคาดูดิมันปีนมันปีนบ้าน
ใช่ใช่ใช่มันปีนหลังคาได้ไปมั้ง
เอ้า เพิ่งรู้เนี่ยปีนได้ด้วย
เฮียตายอืมฮะ เฮ้ยเมื่อกี้กลิ่นหมูมันหายไปต่อหน้ากูหมายความว่าไงวะ
อะไร เอ้ย
อืมตาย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 เออ
เออ เอ้ ย
เฮ้ยวิ่งมาอืมตายตาย
มันมันขวิดอะไร
ดี พี damage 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 อ้าวตายหมูสไลด์เลย
เขาเรียกผมว่ามาร์คหมูซิ่ง
ชีชีชี อืมเอาแตกเลยอืม
เจ็ดตัวอยู่ไหนกันเลย
อืมดี ตรงนี้มาตรงนี้ตรงกูอ้าวหลังกูอ้าวอืม ดี พี damage ดี พี damage อืม เอ็มซีเอ็มซี
แหวะ
เอ็มซี อืมมึงอีกตัวเหรอ
อืม ตาย
อ้าวแล้วมาก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะที่แบบว่าท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเลยฮะ
เออแล้วก็มีหมูเอ้ย
เฮ้ย มันมาผูกอีกแล้วเออยิงเลย
นักวิ่งมาราธอนนักวิ่งมาราธอนยิงที่หนึ่งก่อนเลย
เอ้ยหมูโอลิมปิกเออตายเฮียอืมตายอืม
เฮ้ยโอลิมปิกสไลด์โอลิมปิกสไลด์
เฮ้ยโอลิมปิกสไลด์เออ
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย โอลิมปิกสไลด์ไปแล้วแม่ด่านมาอีกแล้วเออ
โอ้แต่เอ้ยดวงจันทร์เอ้ย
เฮ้ย
มันทำอะไรเอ้ย
อืม เอ้ยอืมแคล
เอ้ยศึกศึกหมูชนหมูดูดิ
เฮ้ยหมูชนหมูเลยเอออืมพวกแคลเซียมเอออืมจริงป่ะ
เมื่อกี้มัน วิ่งชนกันอ่ะ เออ
เฮียตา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 ยหมดพวกเฮียอืมตายเฮียอืม
อืม
นี่ไงอืมระเบิดซะมึงอ่ะทำไมหมูกระดูกมันแข็งทำไมพวกแคลเซียมมันแข็งเลยวะ
โอ้ย
เฮ้ยหรือมันคือโครงเหล็กวะ
เออพี่ เอ้ยเออผมว่าใช่ว่ะ
โครงเหล็กอ้นกัดอืม เอ็ม ซี เอ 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 เอ็ม ซี เอเอ็ม
เอ็ม
ซี เอ อืม
ซี เอ เอ็ม ซี เอเอ้า
อืมอืมอืม เอ็ม ซี เอ อืมตายแล้วไง
ยัง
เอ็ม ซีเอไหม
มันอยู่ตรงผม
อืมตาย
เออ
เอ็มซีเออ้าวตายเล
ไอตัวหนึ่งอยู่ไหน เออ
ย มา กดเลย ยิงเลยอืมยิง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 
เอาไปด
อืมตาย
ิ เจอลูกกระสุนผมหน่อยเอ้ยยิงไม่เข้าเลยว่ะ
อืม ไอพวกหมูเหล็กโอ้ยกูติด
ยิงไม่เข้าเลยว่ะ
จริงป่ะไอพวกหมูเหล็กพันนี่
เออ
ไอเหี้ยหมูที่แปดร้อยอื
อืม เก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียง
มตาย ตายโอ้ยโคตรแข็ง
เฮ้ย
โอ้ยมึงทำมาจากเบ็ดล็อกเออโอ้โคตรแข็งโคตรแข็ง
แล้วผมยิงตูดมันตูดมันระเบิดเลยอะ
จริงป่ะ แล้วบอกว่าต้องยิงตูดมัน
เออ หันหลังดิ
โอ้ยโอ้ย แย่แล้วคิงหมด
ใช่จริงด้วยต้องยิงตูดมันด้วย
จริงเหรอ เออว่ะยิงปุ๊บแม่งระเบิดปั๊บเลยมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเชี่ยซันดิม
สิบตัว
โอ้โหโอ้โหโอ้อืมอื
อย่าอย่าดันอย่าดันดิหมู
ม โอ้ย
ขอร้อง
กระสุนกูจะหมดแล้ว ตายสักที
ขอร้อง
โอ้
โอ
ย้ ตายเฮ้ยมันแข็งอย่างเลยวะ
ขอร้อง
โอ้โคตรน่ากลัวเลยไอ้พวกหมูจีแปดร้อยเนี่ยแย่แล้วแย่มากแล้ว เปีย เอ็ม ซี เอ
ยิงตูดเลย
เออตายเฮียโอเคนี่ก็ด่านบอสแล้วนะด่านที่สี่สิบเลยนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบอสแบบไหนนะอ่ะมาดูกันดีกว่า
ไหนดูดิ
โอ้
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 แบบว่า มันกลับมาแก้แค้นหรือเปล่าวะ
ไอตัวนี้อีกแล้วเออ
เออ
โอ้เอ้ยหมูเหล็กแย่แล้ว
ยิงยิง ไม่ย้อมสีก่อนเลย
โอ้ โอ้กูโดนที่แล้ว มากูว่าเราต้องเขียนลูกน้องมันก่อนนะ
ทีนี้ เออ
อืม
แบบว่ามันค่อนข้างแข็งเลย
อืม เออแข็งเฮียเลยโอ้ตาย อืมเออ
เอ้ย
ไปมันพูดได้ด้วยเออไปมันพูดได้ด้วยเออ
เอ้ย
แล้วมาดูกูจะช็อตมันนะ
ฮะ
ฮะไม่สามารถเปิดได้ให้เปิดพรุ่งนี้แย่แล้ว
ไหนไหน เอา
แย่แล้วมาเปิดไม่ได้ชิบหายแล้ว
ทำไง
เชี่ย ไอหมู อืม ยิงยิงเอ้ยยิงตูดมายิงตูดยิงตูด
ยิงตูดเลย
กูย้อมสีไหมเอ้ยยิงเข้าปากมัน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 เออ
มันโอ้ เอ้ย มันหมุนมันหมุนมันจระเข้มันจระเข้
เฮ้ยจระเข้
ย้อมสีก่อน
เอ้ยยิงยิงยิงเอ้ยมายิงเข้าสมองพี่เจอแล้วสมองเขียวน่ะเออ
เฮ้ย
อ้าวแย่แล้วเออ
อ้าว
โอ้ย shockwave มหาศาลแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
พี่ผม พี่ พี่ผมเอา
โอ
ช่วยผมหน่อ้ย
กูจะตาย
โอ้โฮ
โอ้กูกูไปหาเลือดแล้ว โอ้น้ำน้ำ water water โอ้โอ้ water water
ย้อมสี
กูยอมสีเอ้ยตูดพังเลยอ้าว
เฮ้ยตูดระเบิดเลย
อืมกูยิงเข้าหัวอ้าวโอ้โอ้เอ้ยมาตรงนี้เราต้องรอให้มันกระโดดไว้แล้วค่อยยิงอ่ะ
ฮะ
pattern เดิมมัน part ที่สองอ่ะ
อ้าว อ้าว แพตเทิร์น เดิมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยยิงโอ้ยกูไปแล้วไม่อยู่แล้วในจริงกระโดดดิเฮ้ยกระโดดละ
กระโดดดิ เออ
เฮ้ยโดนโดนโดนอืม
สวย อุ๊ย เกือบโดนแล้ว อือ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเออโดนแล้วอ๋อต้องเข้าไปใกล้มันสักนิดนึงอะมั้ง
เออ มันเป็นขี้ มันขี้
เฮ้ยโดนโดนเออ
สวยมากเอ๊ย
โดนไปดิ ในจริงมึงโดน
กระโดดดิ
เออโดนโดนโดนหนีแล้ว
เฮ้ยโดน เออ
เออพังแล้วไอ้โง่อืมตายไปดิเออ
ตาย รับคำท้าทำไมอะ โง่เหรอ
อืม
นี่ไง
โอ้ระเบิดเลย
เฮ้ย ไปดูดิ
โอ้โอ้โอ้มาการระเบิดของจักรวาล โอเคนะมันก็ต้องจบกันไปแล้วนะจากเกมนี้เลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
เออก็แปลว่าเออเราก็ได้เจอบอสจาก part ที่สองเลยนะที่มันกลับมาแก้แค้นแล้วครั้งนี้พูดได้ด้วยเลยนะก็ค่อนข้างน่ากลัวเอาเรื่องเลยนะแต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เรามีอ่าเหมือนจะเป็น อาร์ พี จี หรือ missile ก็ไม่รู้แต่ว่ากูว่าน่าสุดโหดเลยนะแต่ใครก็ตามเข้ามาชมที่นี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับงั้นไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย